ถึงแม้ข้อบังคับไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนแต่ท่านก็ควรจะต้องรู้ว่า มารยาทในสังคมเนี่ยนี่ท่านทำอะไรอยู่ครับ ประธานกำลังจะเข้าสู่วาระการประชุม นะท่านท่านสมชายท่านท่านทำอะไรอยู่ครับ ท่านท่านสมภาค ยกมือมีเรื่องอะไรครับ
ท่านประธานที่เคารพครับนี่คือสภาทอล์กอันทรงเกียรติ ท่านปล่อยให้บุคคลผู้นี้ แต่งกายลักษณะนี้ สภาของเฮาต้องการผู้ที่ทรงเกียรติทรงพลานุภาพทางความคิดเพื่อมาบริหารประเทศ อันนี้ เห็นท่านประธานเป็นเพื่อนเล่นผู้ปกครองหรืออย่างไรครับผม ท่านประธานครับปล่อยให้คนวิกลจริต สติหลุด แต่งกายมาเหมือนชาวบ้านชาวช่องรวบรวมไว้ในสภาตัวเองทั้งสิ้น อย่างนี้กะครับนี่คือสภาอันทรงเกียรติ ออกออก
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมผมแยกคนวิกลจริตไม่ออกแล้วครับ
ท่านประธานนะ
บ้านเมืองเราต้องการรักษาคือคนในประเทศชาติมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทั้งจิตใจและร่างกายจิตวิญญาณเนี่ย
ท่านสมภาคใครวิกลจริตครับ อยากให้ท่านสมชายได้ชี้แจงนิดหนึ่งนะครับ
ท่านประธานก็รู้อยู่แล้วเนี่ยใครกันแน่ที่วิกลจริต พูดไปได้แป๊บหนึ่งร้องไห้ พูดไปสักพักหัวเราะเอิกอัก คนที่วิกลจริตน่ะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ท่านประธานดูซิมีใครอยากอยู่ใกล้ครับ
ท่านประธาน
นี่เป็นแค่การแสดง
ท่านประธานแต่สภาแห่งนี้ เป็นสภาแห่งวัฒนธรรมของชาติ ถ้าไทยครับมันมีการแต่งกายอย่างนี้เข้ามาในสภา ท่านประธานดูแล้วครับแต่ละอย่างละอย่างใส่เหมือนซะที่ไหนครับนะ อันนี้คือไข่ เนี่ยการอะไรหยัง เป็นไผ่
ท่านสมชาย
มีพลังงานครับท่านประธานครับ แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะรับพลังงานบุญอันนี้ได้ ท่านประธานมันเทปนี้ผมลงทุนมากเหลือเกินท่านประธานที่
คือ
โปรดนั่งลงเถอะครับอาจารย์พี่ครับ อาจารย์น้องหญิงอยู่นี่ครับ
ถูกใจ เจ็บสิ่งที่อยากกิน อยากให้มาช่วยเอาพลังบุญมาช่วยให้หายจากโรคไป
ท่าน
ให้หายแน่
ท่านประธานนะท่านคงทร แล้วว่าใครกันแน่ที่วิกลจริต
ท่านประธานครับ
นี่
ท่านนั่งลงเถอะครับไม่งั้นผมไม่แผ่พลังบุญให้นะครับนั่งลงเลย
นี่ นี่มัน นั่งอยู่เนี่ยนะ
มีคลื่นครับท่านประธานครับ
ต้องซ้อมนานไหมกว่าจะได้เสียงแบบนครปฐมขนาดนี้
โอ้ ท่านประธานครับคนไทยอนามัยดีดีเนี่ย เป็นแค่คำโฆษณาของรัฐบาล ท่านประมาณพูดได้ถูกต้องที่สุดเป็นภาระหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายของพี่น้องประชาชนแล้วถ้าท่านบอกว่าทุกคนสบายดีอยู่อนามัยดีอยู่ ผู้ใดเสียจังสี่กับป่วงแล้วพี่น้องเอ้ย ป่วยแล้วป่วยทางจิตแล้วป่วงภาษาอีสานเป็นบ้า ผู้อาวุโสนี่ป่วยติดเตียงเยอะแยะมากมาย คนแก่ ป่วยติดเตียงมากมายผมอายุแค่นี้ ยังมีผู้ป่วยติดตามเลยท่านประธาน
ไม่ได้ติดเตียงเนี่ย
ไม่ได้ติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดตาม
มันอาการยังไงครับ
ไม่ใช่อาการยังไงหรอกเมียผมนี่แหละ ไปที่ไหนมันก็ตามไปที่นั่น ไปทุกที่
เขาไม่ได้เป็นผู้ป่วยแต่เขาเป็นห่วงครับ
อ๋อเป็นห่วงแหละครับ ตามยังกับบัตรประชาชนเนี่ยติดตัวตลอด สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเมื่อ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม หกเจ็ด แถลงเอง คนไทยป่วยเป็นโรคจิตเวชณเวลานี้ สิบ ล้านคน
มากขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มากขนาดนั้นล่ะครับและผสมปนเปอยู่นี่นี่นั่งหน้าสลอนอยู่เนี่ย
แล้ว มีคนใส่หมวกเป็นบ้างหรือเปล่าครับ
ไม่น่านะครับเพราะเขามีหน้าที่รักษาคนนะครับ
อันนี้ยังไม่ไม่ถึงว่าป่วยนะครับถ้าจะป่วยต้องอย่างนี้ครับ
เป็นยังไงครับ
ขออนุญาตนะครับ
ถ้าแต่งอย่างนี้เป็นเป็นรักษาคนอื่นเหรอครับ
อันนี้ป่วยเต็มร้อยครับ ป่วยคู่เลย
พอแต่งตัวนี่ก็จะแสดงได้เหมือนเลยนะ
น้องหญิง ท่านประธานที่เคารพครับ เดี๋ยวนี้นะเพราะฉะนั้นนี่คนเราก็จะซึมเศร้าก็จะเครียดมากเพราะบางคนเนี่ยท่านประธาน อีกหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เงินเดือนถึงจะออก ตังในกระเป๋านี่เหลืออยู่สามร้อยมันก็ได้แต่ภาวนาว่าทุกอย่างจะดีเอง ทุกอย่างจะดีเอง ทุกอย่างจะดีเองสาธุ
ทุกอย่างจะดีเอ
สาธุ
ทำให้มันพร้อมๆคนอื่นด้วยนะ
แล้วท่านประธานครับข้อเท็จจริงคืออะไร ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยอดปิดโรงงานตั้งแต่ต้นปี หกเจ็ด ปิดไปแล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย แห่ง พนักงานถูกปลดเลิกจ้างไปแล้ว สี่หมื่นสองพัน ตำแหน่ง ทุกอย่างจะดีเอง สาธุ รายการดีๆอย่างสภาทอล์กเนี่ย เรตติ้งดีวันดีคืน แต่โฆษณาก็ยังไม่เต็ม ทุกอย่างจะดีเอง
ทุกอย่างจะดีเองสาธุ ทุกอย่างจะดีเองสาธุ
พ่อหมอครับอยากจะถามว่าอีกนานไหม
อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของรายการแหละครับท่านประธานที่เคารพครับ ท่านประธานครับแล้วปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ข้าวของแพงมากอย่างที่ผมเคยเรียนท่านประธานเนี่ย แต่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาที่ผมหาข้อมูลมาใหม่เนี่ย ยังอ้างอิงนะคะราคาน้ำมันของมาเลเซียอยู่ น้ำมันเบนซินมาเลเซีย สิบห้าบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อลิตร ประเทศไทย สามสิบแปดจุดหนึ่งห้า ประเทศไทย สามสิบแปด บาท มาเลสิบห้าบาท ประเทศไทยเนี่ยสรุปแล้วน้ำมันที่ถูกคือน้ำมันจิ้งเหลนนะ แล้วชีวิตคุณภาพชีวิตคนไทยเป็นยังไงท่านประธานตื่นมาแต่เช้า เติมน้ำมัน ขับรถไปทำงาน เมื่อหาเงินได้เรียบร้อยได้เงินแล้วเอาเงิน ไปเติมน้ำมันอีก มันวนอยู่แบบนี้ มันไม่เหลือจะไปทำอะไรได้เลย ชีวิตประจำวันก็อยู่ลำบากอยู่แล้ว ค่าแก๊สค่าน้ำมันค่าน้ำค่าไฟ ถ้ามันจะมีค่าเยอะขนาดนี้ ฆ่าผมให้ตายเสียยังดีกว่า ค่ามันเยอะเกินไปประชาชนอย่างเราจึงเป็นยังไงครับจนแล้วจนอยู่จนต่อ สถานะการเงินทุกวันนี้ท่านประธานครับอย่าเรียกว่าช็อต
เรียกว่าอะไรครับ
หม้อแปลงระเบิดครับท่านประธาน มันสาหัสมาก
ต้องซ่อมนานมากเลย
ใช่ครับ แล้วพอพูดแบบนี้ท่านประธานครับ คนเศรษฐกิจแย่ทุกอย่างแย่คนเริ่มเจ็บป่วยคนบางคนท่านประธานนี่ผมไม่ได้ไม่ได้พูดเองแต่ว่า เป็น
คนที่อยู่ข้างใน
คนนี้ คนบางคนบอกว่าป่วยหนักวันติดคุก ลุกได้วันลดโทษ ลิงโลดไปทั่วสารทิศ ติดโควิดวันนัดฟังคดีเย้ ท่านประธานเพราะฉะนั้นนี่นอกจากป่วยกายแล้วคนก็ป่วยใจ ป่วยใจนี่สังเกตง่ายๆอาการเริ่มต้นนี่มันเริ่มต้นจากการใส่รองเท้าที่สีไม่เหมือนกันก่อน จากนั้นก็มีผ้าขาวม้าผูกคอ ไปโน่นไปนี่เยอะแยะมากมาย เริ่มจากขายคอร์สนี่แหละ สองหมื่นห้าพัน ปลาไปนิพพานก็มีคนซื้อฟอกจิตเชื่อมจิตแล้วก็มาถึงชีวิตเราทั้งคู่นี่แหละอาจารย์มีท่านพี่กับน้องหญิงนี่แหละครับ ใช้คลื่นพลังรักษาแล้วรักษาได้จริงท่านโอ้ท่าน ท่านประธานลองดูนี่ผมจะรักษานี่ท่านโอเลี้ยง โอ้โหท่านก็มีคลื่น ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแบตท่านหมดแล้วนะครับ ถ้าไม่ได้แล้ว
ท่านท่านสมชาย
นะครับ
อย่าปล่อยคลื่นเยอะมันรบกวนคลื่นของผม
ถ้ารัฐบาลดี ถ้ารัฐบาลมีผลงาน จะมีเราทั้งคู่เกิดขึ้นไหม จะมีซื้อคอลลาเจนแบบหกร้อยบาทแถมเจ็ดไหม ไม่มีครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะแผ่พลังให้ รัฐบาลเขาจะได้คิดได้ ด้วยอำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ฝ่ายรัฐบาลทั้งหลาย ถ้ายังไม่เวียนอยากเวียนว่ายมาเป็นฝ่ายค้อนอีก ให้ถอนลักโลภกบหลงออกแล้วมาปล่อยวางนะ ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จงบนบันดาลจง บันดาลบุญของฝ่ายค้อนทั้งหลาย ให้ฝ่ายรัฐบาลทั้งหลายด้วยเถิดสาธุ
ทุกอย่างจะดีเองสาธุ ทุกอย่างจะดีเอง
สาธุ
ทุกอย่างจะดีเอง
ทุกอย่างจะดีเองแล้วจะมาหาหมอทำไมล่ะครับ
ท่านประธานครับ ผมจะจบด้วยคำว่า สิ่งที่รัฐบาลว่ามาทั้งหมด เราฝ่ายค้อนไม่เคยเชื่อเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแลพี่น้องประชาชนของเราหน่อย และผมจะจบด้วยการที่ จะต้องรักษา ส่งขึ้นพลังบุญรักษาท่าน เอกเชิดพงศ์
ต้องต้องเล็งให้เป๊ะนะ
เป้ครับ รักษาท่านสุภาพ รักษาท่านชาเทียม เอาหลบครับหลบรักษาท่านเอก
โอ้โอ้ ท่านประธานครับผมว่าเรายุติการประชุมนะครับถ้าปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปนี่น่าจะเลอะเลือนแล้วนะฮะ
อ่าอ่าอ่า
น่าน่าจะเพ้อเจ้อแล้วครับน่าจะเพ้อเจ้อแล้วครับ
มาปล่อยพลังอย่างเงี้ยมันใช้ยังไงครับ
เพ้อเจ้อแล้วครับ
เอาคนบ้าคนบอเข้ามา
เพ้อเจ้อแล้วครับเพ้อเจ้อ
อ่าอ่า
แล้วมาสั่ง
แล้วครับ
ปิด
สอนรัฐบาล
ปิดปิดปิดประชุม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